ห้องอาหารมี
เป็นไงล่ะ มาดิไอตี้เมื่อกี้มาใหม่ดิไอตี้ต้นตีนเนี่ย ยิงเราเมื่อกี้
เราไม่ครบนะ
เด็กสองพันเนาะ บิ๊กขึ้นมาข้างบนนะ
อยู่ยาวแล้ว
โอเคโอเค ดักห้องบูอยู่ใช่ไหม
มีบอทอยู่สองตัว
มันยิงใครอะวะ
ยิงพี่ตัวหนึ่ง
อันนี้มันโนจังวะ
ข้างบนมีไหม
อยู่ห้องพยาบาล กับห้อง กำแพงแตก
กำแพงแสนนะ
สองสามตัวได้มั้งเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
แรง
เอ้ยมันเข้ากลางอ่ะ
มันจะขึ้นบันไดมั้งเนี่ย
ขึ้นมาแล้วป่ะนะมาแล้วพี่บิ๊ก บิ๊กมันขึ้นมาแล้วนะ
อืมอืม
อยู่ตรงบันไดแล้ว
มันอยู่กลางตัวหนึ่งละ
เจ็บหนึ่ง ตกไปสองตัวเลย เขียวสวย เขียวเขียวเขียวตาย
มาช่วยพี่หน่อยมิกอยู่กับพี่ ล้มล้มล้ม
ระวังไหม
โอ้โหตายแล้ว
ไม่ได้มีเดียวตายเลยไอ้ฟองพัน
อะไรก็ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ย โอ้โหเว้ย
ดีกว่า
พี่ผ่าผ่าเยอะเลย
เฮ้ยมันโดนเน็ตโฟยิงตายวะ
พี่ขอรีก่อน
โอ้ยโมโหไอ้เหี้ย เสียสมาธิหมด ห่วย
รู้ดีใช่ไหมควายนี่
ยังเหลืออีกสองตัว ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ข้างห้องอินฟ้า อาจจะตี้ใหม่นะ อ่า พี่ฆ่าไปสองแล้วอะ เอ็ม เอ็ม ค่าหนึ่งป่ะ
ได้ไหมไม่มีค่าหนึ่ง
อันอันมีค่าหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ตายสักตัวเลยไอ้เวน
โอ้ชิบหาย
โอ้โห มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย โอ้ ปืนกูแม่งเอ้ย อะไรไม่รู้พี่บิ๊กแม่ง ตัวเดียวอะ โอ้เอ็นโคตรกากถอยเลย
สองเท้าอ่ะ
อันนี้กูเม็ดเดียวตาย มีเฮดโฟโอ้โหตัวอะไรเนี่ยใส่กระสุนเอ้ย
อะไรก็ไม่รู้ส้นตีนไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายกัน ยาวอ่อน
เฮ้ยกูเล่นอะไรเนี่ยวันนี้แม่งเอ้ยนึกไม่ออกเลยว่ะ
สองตัว
แม่งตายไม่ให้พัก
ตี้ใหม่ปะเนี่ย
เหมือนจะ ไม่ชัวร์
ขายงูไอ้เวน ขายงูไข่ตาตะวันแดง
กว่าแม่งไป
ยังไม่ผมแบบ ไม่เข้าใจเขาจะเรียกทำไม เรียกอยู่นั่นแหละ ยาก
อันนี้ตาย แสดงว่าเสียงที่ได้ยินข้างล่างคุณภาพ เฮียเก็บสามแล้วแต่ไม่มีไม่มีโอกาสรู้ศพเลยสัตว์
ส้นตีนนี่แม่งใช่ปะ
เออ เมื่อกี้แม่งผม เล็ง กำลังเล็งจะยิงคนเลย ขับเข้าประตูปักปัก ไม่หันก็ไม่ได้แม่ง ไปเสร็จกลับมาแม่งแม่งสแนปตกใจ
ไหวปะพี่บิ๊ก
ตี้ตี้นี้หมดละเหลืออีกตี้ที่มามาแล้วเชื่อม
จะเล่ากับพี่ชายผมได้ยังไงวะ
เซตแบบ ใช่ไหม ลอง
ล้มอีกซะ
สวย เอาดิ เดี๋ยวพี่กลัวจริง โอ้ของเริ่มโล่ง <laughs> ของเริ่มไม่หาย
ตายไปซะขี้อ่ะ
เอ้ย เกิน
กูอะไรล่ะกูอะไรล่ะฮะ
เอ้ยเก็บสี่เก็บห้ามาเลยพี่บิ๊ก
ห้าละ
โอ้โหโหโห ตึงเปี้ย
หก ยี่อ่ะ
โอ้ย
มาดิ
ของแท้จ้ะ
มาดิเหี้ย
ต้องแบบเลยเหรอเกิน เดี๋ยวผมไปทำ quest นะ